หาสะดุ้งนักของบ่แม่นเหลือเครื่องสะดุ้ง
โอ้ปลาซิวปลาซิวปลาไอ้
หรือว่าปกติเลยเนาะ
สลิดก็ได้ตัวนี้ปลาหากกล้วยก็มี
อืม
อ๋อ โอ้ปลาซิวน้อยพี่น้อง ทางบนก็จะเป็นสะดุ้งห่างจักหน่อยครับ สะดุ้ง อันนั้นจะเป็นปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวนะครับ นี่จะเป็นปลาซิวครับพี่น้องเอ้า ยกยอปลาซิวครับมื้อนี้ ยกไปหมกว่าซั่นว่า <laughs> บ่ได้เยอะนะครับ โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ เป็นห้วยพี่น้อง ห้วยธรรมชาติครับน้ำมาน้ำแล้งน้ำแดงหัวแรกนะครับพี่น้อง น้ำแดงหัวแรกมา เพิ่นก็เลยมา ยกปลาซิว กับปลาขาวนะครับมื้อนี้ มีปลาซิวปลาขาว ครับ นี่แหละครับ พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ ฝั่งพุ่นก็มีสะดุ้งอยู่พี่น้อง 2-3 ด่างนะครับ อันนั้นจะเป็นสะดุ้งห่างเนี่ยจักหน่อย นะครับแต่ว่าก็ได้อยู่นะครับปลาขาว โอ้ยปลาซิวครับพี่น้อง แต่ตัวใหญ่ๆปลาซิวเขาปลาซิวอ้าว คนทางคนหนึ่งเขาหลายครับ 3-4 ตัวครับพี่น้อง ปลาขาวครับฟังคุณก็ได้เอา ปึ๊บหมูเขาหอดปลาขาวกันตัวนี้ ฟังคุณกับเขาได้พี่น้องคุณนะครับปลาขาวคือกัน
เออที่ที่เขาตั้งปาก
อุ้ยปลาซิวครับ เป็นตัวปลาซิวพี่น้องตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ดี โอ้ยทางบนโดดทางบนโดด ทางบนกับเขาเอา น้ำมันมาหลายมื้อแล้วบ่แม่
บ่ต้องหนี
โอ้มาเมื่อวาน
เออ
เมื่อมันล้นพี่เพิ่นบ่เมื่อวานนี่
มันคิด มันนี้ว่ามันกินเยอะ วันนี้มันรวดมากมันก็เลย
อืม
เป็นว่าได้
ครับ
มันเด็กกันนี่
อ๋อนี่นะครับพี่น้องถืออยู่ปลาซิวครับ ถือปลาซิวถือปลาซิว เขาอีกแล้วครับพี่น้องเขาอีกแล้ว หลายตัวครับ เขาดี อู้ยโดดดอก ตัวบักใหญ่เลย เอาได้อยู่ครับ เอาเขาสุบาทด้วยพี่น้องนี่แหละครับ บรรยากาศหาอยู่หากินครับผม ยกย่อปลาน้ำแดง อยู่ทาง ห้วยกองสีครับ ทางกุมภาวาปีครับพี่น้อง น้ำหัวแหลกมากนะครับกับมีเริ่มมีคนมายกแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นสะดุ้ง หน่อยนะครับสะดุ้งห้างเนี่ยนะครับยกปลาขาวอันนี้ยกปลาซิวแล้วก็มีว่านแหน้ำนะครับ น้ำมา เมื่อวานนี่ว่าสันว่านะครับแต่ว่าก็ ยกก็พอได้อยู่ได้กินแหล้วพี่น้องนะครับมีแต่ไทยบ้านนะครับผู้มาไกลกับมาบ่ได้ดอกพี่น้องมันบ่มีหม่องยกนะครับ หม่องยกมันน้อย นี่ครับก็ได้อยู่แต่ว่า ปลาขาวก็โดดออกเบิด ปลาขาวนี่โดดออกเบิดครับ เพราะว่ามันเป็นสะดุ้งทีนะครับยกเอาปลาซิว ก็จะบ่ทันแต่ว่าทำเลหม่องนี้เนี่ย แต่เก่าเนี่ยปลาขาวหลายพี่น้อง ปลาขาวจะหลายอยู่ เอา ขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับเปิดหัวครับฤดูกาลนี้ครับพี่น้องอ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ